สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เจอช่องผมนะครับวันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยครับวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องปืนลูกซองครับ นะครับ ก็ปืนลูกซองวันนี้ที่จะมารีวิวก็จะมีสองตัวด้วยกันนะครับ เป็น ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์การใช้จริงดีกว่า เราเราจะมาถามกับผู้ใช้จริงนะครับวันนี้ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับวันนี้แอดมินบิ๊กนะครับ
ครับ สวัสดีอีกครั้งครับ
ครับผมก็เราจะมาถาม จากผู้ใช้จริงเลยว่า ในการใช้ปืนลูกซองเนี่ย เขามีเหตุผลในการเลือกใช้ยังไงแล้วก็ ทำไมเขาถึงมีถึงสองกระบอกนะครับ แอดมินบิ๊กบิ๊กครับ ตัวไหนเป็นกระบอกแรกครับลูกซอง
กระบอกแรกตัวนี้ครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปืนไม่มีลูกนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกแรก
รุ่นอะไรครับ
เป็น Remington Tactical แปดนัด
เหตุผลที่เลือกกระบอกนี้ครับ ทำไมถึงเลือกกระบอกนี้มาใช้งาน
จริงๆแล้วตอนนั้นผมตัดสินใจอยู่ระหว่าง เอ็ม เค สิบสอง ตัว สิบสี่ นิ้ว กับตัวนี้ แต่ แต่ไม่รู้เหมือนทำไมเหมือนกันตัดสินใจเอาตัวนี้
อืม
แล้วทีนี้พอพอพอเราเอามาใช้งานจริงอ่ะ ในพื้นที่จำกัดอ่ะมัน มันไม่สามารถตอบโจทย์ของเราได้ไง
ไหนๆผมขอขอขอถอนฟันนิดนึงนะครับ
อ่ะ
อ๋อ มัน ก็ ยาวเนาะใช่ไหมมันยาวด้วยหรือเปล่าครับ
มันยาวในความคิดของผมคือ สำหรับไว้เฝ้าบ้าน อันเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีมาก
อืม
แต่ทีเนี้ยเวลาเราไปทำงานเราอยู่ในรถในพื้นที่แคบๆมันตอบโจทย์เราไม่ได้
อ๋อมันก็เลยเป็นที่มาของเจ้าตัวนี้
อ่า ใช
ใช่ไหมครับ
่ ขออนุญาตเคลียร์ปืนนะครับ
อ่าก็จะเป็นที่มาของเจ้าตัว Derya เอ็ม เค สิบสอง ตัวนี้ที่
แม็กไม่มีลูกครับ
เลือกใช้งาน มาเพิ่มซื้อเพิ่มดีกว่านะซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม
อืม
ก็คือ ตัว Remington ตัวเนี้ยมันมันตอบโจทย์การใช้งานของผมไม่ได้ว่าผมเอาไปใช้ทำงาน
อ่า
นะครับแล้วเวลาเราอยู่ในรถอะ Remington มันมันมันยาวเกินไปสำหรับผมไง เวลาเรานั่งในรถนึกภาพออกไหมอ่า
อืม
คือแบบนี้ เวลาเราอยู่ในรถ หันไปทางนี้ก็ไม่ได้ซ้ายกระจก ด้านหน้าก็กระจก ไปฝั่งขวาก็คนขับ ใช่ไหม
อ่า
อ่านึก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 ภาพตามนะ
ครับ
แต่ตัวเนี้ย เรามาปุ๊บอย่างอยู่ในรถเราใส่แม็กห้านัด พอใส่แม็กห้านัดปุ๊บ หกพันท้าย มันสั้นไงครับ
อืม
เห็นไหมสั้นมากซ้ายได้ หน้าได้ ขวาได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะตอบโจทย์ในใน ในพื้นที่แคบๆในพื้นที่จำกัดอย่างเช่นในรถ
อืม
หรือในห้องในอะไรที่มันแคบๆอ่ะ
ครับผม
ตอบโจทย์ได้ดีกว่าผมเลย
ครับ
ซื้อกระบอกนี้มาเพิ่ม
อ่ะก็เดี๋ยวเผื่อใครมาดูกลางคลิปเนาะกดเลื่อนมาดูอะไรอย่างเงี้ยก็คือของ คุณบิ๊กเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะครับก็คือ ตาม หน้าภาระงานหน้าที่นะครับเขามีสิทธิ์ที่จะ ใช้อาวุธนะครับก็คือ อ่าใช้ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้ดีกว่านะครับก็คือเวลาเอาไปเนี่ยก็คือมันสั้น
ใช่
มันสะดวกมันพกพาง่ายมันเคลื่อนที่ได้ง่าย
ในพื้นที่แคบๆเราสามารถ
อ่า
ใช้ใช้ได้คล่องตัวกว่า
แล้วแล้วแล้วจากจากการที่ไปใช้งานจริงๆเนี่ย
กว่าตัวนี้
โอเคไหมสำหรับตัวตัวนี้
โอเคนะ
มัน
มัน
สะดวกกว่า
มันสะดวกมันคล่องตัวมันทุกอย่างมันตอบโจทย์ได้
เรมิงตัน อืม ก็เดี๋ยว
แต่ Remington เนี่ยคือ
ลอง
ถ้าใช้เฝ้าบ้านใช้อะไรผมว่า Remington มันก็โอเคนะครับ
อืม ถ้าเทียบน้ำหนักผมว่ามัน ตัวนี้หนักกว่านิดเดียวเอง
อ่า
เนาะ
ไม่ต่างแทบจะไม่แตกแตกต่างกันอ่ะ
เออตัวนี้ตัวนี้หนักกว่านิดเดียวเอง ตัวนี้มันยาว เนาะ รูปทรงคนละรูปทรงกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ แล้ว ประสิทธิภาพตัวนี้เป็นไงบ้างครับการ ยิงมีติดขัดมีอะไรบ้างไหมฮะ
ก็ตั้งแต่ซื้อมาก็เคยติดขัดตอน ยิง แม็กแรกนัดแรก
ชุดแรก
ชุดแรกอ่ะติดขัด
อ่าชุดแรก
หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยติดขัด
อืม
ใช้งานได้ปกติครับลื่นดี
ก็ปืนใหม่ว่าง่ายๆปืนใหม่แกะกล่องยังไม่
อ่า
run-in เลย
ใช่
ตอนนี้ก็ผานหมด
ที่นี้ไป run-in มาแล้วผ่านแล้ว
อืมผ่านหมดนะครับแล้ว
สำหรับ Remington ก็ไม่ไม่ไม่เคยติดปัญหาครับ
อืม Remington เนาะเป็น pump action ก็ น่าจะผ่านอยู่แล้ว
ชื่อเสียงของเขาการันตีได้อยู่แล้วครับ
เออครับผม ก็ น่าจะเป็นเหตุผล ให้พี่ๆที่จะเลือกใช้ลูกซองเนาะบางคนชอบ pump action แต่แต่ว่าเห็นตัวใหม่ที่ออกมาอย่าง Derya เอ็ม เค สิบสอง เนี่ย ว่าเอ้ยจะเลือกอะไรดี ก็ ถือว่าเป็นมวยถูกคู่เนาะมันมันดีทั้งคู่ แต่ก็เขาเรียกว่าไงเลือกตามการใช้งานดีกว่าใช่ไหม เนาะตามความใช้งานตามความชอบ
ใช่ มีสองแม็ก
นะ
แม็กสิบ
ถ้าถ้า สมมติคุณวิกถ้าจะเลือกมีแค่ตัวเดียวจะเลือกเอาตัวไหน
ถ้าถามผมใช่ไหม
ใช่
ผมผม
จะมีโอกาสซื้อลูกซองได้แค่กระบอกเดียวนะครับ
ถ้าเป็นชาวบ้านปกติทั่วไปอะผมแนะนำตัวนี้ดีกว่าครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่มัน
Remington แปดเจ็ดศูนย์ สามัญประจำบ้าน
ใช่ครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะมัน
อ่า
มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว
อ่าอ่าคุณวิกเลือกสิถ้าเป็นผมนะตัวเดียวผมเลือกตัวนี้นะครับ ผมเลือกตัวนี้ เหตุผลคือมันเท่ อันดับแรกนะครับมันเท่มันเท่ อืม ก็ คลิปนี้ก็คงจะแบบสั้นๆไม่มีอะไรมากนะมา แชร์ประสบการณ์จากผู้ใช้นะครับว่า จากที่เขามีเนี่ยลูกซองทั้งเป็นแบบ magazine และเป็นแบบ pump action ว่ามันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆไงก็ลองเอาข้อมูลตัวนี้ไปประกอบการตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับว่าท่านจะเลือกลูกซองกระบอกไหนเป็น ปืนเฝ้าบ้านปืนใช้งานของท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีสั้นๆประมาณนี้ครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มี ข้อมูลอะไรอยากสอบถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ฝากกลุ่มพูดคุย เกี่ยวกับเรื่องปืนนะครับเดี๋ยวก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนกันไงสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ